สวัสดีครับ อยู่กับผม Error sans Thailand วันนี้เราก็อยู่กับ เพื่อ <laughs> โอเค เราจะมาพูดถึงการการเตรียมการสิ่งที่ควรมีก่อนที่จะมาทำ YouTube อย่างที่หนึ่ง อย่างที่หนึ่งคืออะไรวะ <laughs> ความมุ่งมั่นนะครับ คือมุ่งมั่นว่าจะทำไปถึงยอดซับอะไรนะครับ ว่าเราจะทำให้ช่องเราดังแค่ไหนนะครับ อย่างที่สอง ความเพียรพยายามนะครับ ความเพียรพยายาม ความขยันอะไรพวกนี้ก็จะรวมกันในหมวดนี้หมดนะครับ ผมก็ <laughs> ทุกๆคนก็พอจะรู้นะว่าผมลงคลิปแบบไหนบ้าง <laughs> อ่ะ อย่างที่สามเลย อย่างที่สาม ถัดจากความเพียรพยายามต้องอย่าลืมอันนี้นะครับ ความรอบคอบ ความรอบคอบนะครับ คือเราจะบอกคนดูของเราว่าเราจะ จะต่อยคนขับรถวันไหน ทุย จะลงคลิปวันไหนบ้างนะครับ แต่ของผมทุกๆคนจำไว้เลยนะครับ คือทุกวันถ้ามี เอ่อ ทุกวัน หรือทุกวันเลยนะครับ ทำทุกวันนะครับของผม อย่างที่สี่เลย ความมีคุณภาพ อ่า หัวข้อนี้ผมยังไม่มีนะครับ คือความมีคุณภาพ คลิปเราจะมีคุณภาพเท่าไหร่ ผมไม่รู้วิธี ผมไม่รู้ว่าจะพัฒนาคุณภาพคลิปผมไปยังไงแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆมือ อยู่ใกล้ๆมือนะ อยู่ใกล้ๆมือนะ เออ ยังจะดีเท่าไหร่แล้วไม่รู้ อย่างที่ห้า อย่างที่ห้าคือ คืออะไรวะ ความเรียบร้อยนะครับ ความสุภาพเรียบร้อยนะครับ ทุกๆช่องต้องมี ยกเว้นอย่างเดียวคือจาเลส <laughs> นะครับ การพูดคำหยาบก็จะเอาไว้ในหมวดของพวกสร้างความตลกความฮาอะไรพวกนี้นะครับ อย่างจากที่ อันที่หก คือสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อม เช่นอย่างตอนนี้นะครับ เช่นอย่างตอนนี้ว่า เรามีสภาพแวดล้อมยังไง ถ้าติดกับถนนเราควรหาที่เงียบๆทำไหม หรือเราควรหาแนวอื่นที่ไม่ใช่แคสเกมนะครับ ถ้าอยู่ข้างถนนแบบบ้านผมนี้ ก็แนะนำให้เป็นกาชาอะไร หรือไม่ก็เอารูปใส่ KineMaster อะไรพวกนี้นะครับ อย่างต่อไปเลย อย่างที่อย่างที่เจ็ด อย่างที่เจ็ดคือ นึกก่อนคืออะไรวะ อย่างที่เจ็ดคือต้องไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เราต้องหาเพลงที่มัน no copyright เอาไว้เตรียมเผื่อใส่คลิปเรานะครับ เพื่อที่จะได้เลี่ยงการติดลิขสิทธิ์นะครับ อย่าเอาผมเป็นแบบอย่างนะเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ย <laughs> โดนไปแล้วหนึ่งคลิปไอ้คลิปเครื่องร่อน อันต่อไปที่ต้องเตรียมเลยคือ เพื่อนนะครับ คือเราถ้าเรามีเพื่อนในโลกแห่งความเป็นจริง แต่เขาไม่ แต่เขาไม่อยากช่วยเราทำก็เราควรหาเพื่อนที่ดีต่อเรานะครับ เช่นอย่างผมนี่ก็จะมีอยู่ สองสาม คนนะ แล้วก็ใน YouTube อีกก็นิดนึง <laughs> อะอย่างต่ออย่างต่อไปที่ต้องเตรียมคือ เอ้ย อย่างต่อไปที่คุณควรหาใน YouTube คือเพื่อนแท้นะครับ เพื่อนแท้ใน YouTube หรือไม่ก็ <laughs> หรือไม่ก็คนที่เราพอช่วยได้นะครับ